จากกรณีพระเอกหนุ่ม เอส กันตพงศ์หมดสติวูบกลางงานอีเวนต์แล้วหัวใจหยุดเต้น กว่าที่หัวใจจะกลับมาเต้นอีกครั้ง ได้รับ ซี พี อาร์ เมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม ที่ผ่านมาโดยหลับไปนาน แปด วันอาการกลับมากี่เปอร์เซ็นต์แพทย์เผยว่า ตื่นและรับรู้ สามารถสื่อสารง่ายๆได้ ล่าสุดวันนี้วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คริสติน่า ภรรยา เอส กันตพงศ์จัดโต๊ะแถลงอัปเดตอาการสามี พร้อมด้วยนายแพทย์อชิรวินจิรกมลชัยสิริ แพทย์ชำนาญการด้านอายุรศาสตร์โรคหัวใจ สถาบันโรคหัวใจ โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ โดยคุณแม่ของ เอส กันตพงศ์เล่าย้อนลำดับวันที่ เก้า พฤษภาคม ที่เกิดเหตุ อาการที่เห็นได้ชัดก่อนจะหมดสติ คือมีกระวนกระวายขยับเสื้อตลอดก่อนจะหมดสติไป และหยุดหายใจเลยณนาทีนั้นและได้ถูกปั๊มหัวใจ ด้านแพทย์เผยว่านับตั้งแต่ผู้ป่วยย้ายมาที่โรงพยาบาลวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม ทีมแพทย์เฉพาะทางหลายสาขาได้ตรวจวินิจฉัยและรักษา สาเหตุที่เป็นไปได้มากที่สุดของ เอส กันตพงศ์คือภาวะกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเฉียบพลัน ซึ่งเป็นขั้นรุนแรงเป็นสาเหตุให้หัวใจหยุดเต้น ที่ผ่านมาได้ใส่เครื่องพยุงชีพเครื่องช่วยหายใจและอยู่ในภาวะวิกฤต เริ่มรักษาให้ยาและเริ่มมีการตอบสนองที่ดีขึ้น จนสามารถค่อยๆ ลดการใช้เครื่องช่วยหายใจและเครื่องพยุงชีพ การทำงานของหัวใจเริ่มกลับมาเกือบปกติ ทั้งนี้ระบบไหลเวียนโลหิตมีการหยุดทำงานไประยะหนึ่ง ทำให้ไตและสมองมีความเสียหายไปด้วย แต่วันนี้ไตกลับมาทำงานได้แล้วต้องฟอกไตจนสามารถกลับมาปัสสาวะได้เองแล้ว ส่วนสมองเริ่มมีภาวะการรับรู้และดีขึ้นตามลำดับ แต่ยังต้องทำกายภาพต่อไป อ้างอิงข้อมูลผู้ป่วยเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน เมื่อถามถึงระยะในการพักฟื้นที่จะกลับมาใช้ชีวิตปกตินานไหม แพทย์เผยว่า เป็นการถามถึงอาการคนไข้ในอนาคต ไม่สามารถตอบได้ขึ้นอยู่กับตัวผู้ป่วยในแต่ละคน เมื่อถามว่าอาการกลับมากี่เปอร์เซ็นต์แพทย์เผยว่า ตื่นและรับรู้สามารถสื่อสารง่ายๆได้ เมื่อถามถึงเวลาที่หยุดหายใจแพทย์เผยว่า อย่างน้อย ยี่สิบ นาทีขึ้นไปซึ่งเป็นการซักประวัติ ไม่มีหลักฐานที่บอกได้การกลับมาได้ขนาดนี้ไม่ต้องพูดเรื่องปาฏิหาริย์ก็ได้ แต่แค่กลับมาได้ก็น่าพอใจมากแล้วครับ ด้าน เอสุภชัย เล่าว่าตอนมาเยี่ยมเอสจำได้ว่าคือพี่เอมีการรับรู้แต่ความจำยังไม่สมบูรณ์ แพทย์กล่าวเสริมว่าอาการโดยรวมไม่มีภาวะวิกฤตใดๆหลงเหลือในตัวคนไข้แล้วแต่ห่วงสามอวัยวะคือ หัวใจไตสมองยังต้องประเมินและติดตามดูแลอย่างใกล้ชิด แนวทางการรักษาคือการฟื้นฟูอวัยวะต่างๆ ที่ได้รับผลกระทบจากการที่หยุดหายใจ สำหรับคริสติน่า ภรรยา เอส กันตพงศ์เผยวินาทีสามีลืมตาขึ้นมาครั้งแรก ตอนที่ฟื้นขึ้นมาอยู่ในภาวะสับสน ยังคิดว่าตัวเองยังอยู่ในงานซึ่งประโยคแรกที่คริสติน่าพูดกับสามีประโยคแรกคือที่รักเราอยู่ตรงนี้นะ ซึ่งตอนที่ตื่นขึ้นมาก็ยังจำไม่ได้ แต่ณวันนี้จำได้แล้วขณะที่ลูกสาวยากที่จะเข้าใจว่าพ่อป่วยเป็นอะไร ก็คิดถึงการได้กลับไปวิ่งเล่นกับพ่อ สุดท้ายรูปภาพที่วัดท่าไม้โพสต์ฟื้นแล้ว คุณแม่เผยว่าเป็นภาพจริงวันนั้นได้มีการทำสังฆทาน